ดีค่ะ สวัสดีเจ๊แดงมาไหว้แม่เจ้าธรณีเนาะค่ะเนาะ ไหว้แม่เจ้าเจ้าที่เจ้าทาง ขอเจาะน้ำบาดาล ขอแม่เจ้าธรณียับย้ายทรายสวยออกไป ขอเจาะน้ำบาดาลให้พ้อน้ำจืดเด้อแม่เจ้าเอ้ย ให้เจอน้ำจืดน้ำดีน้ำอร่อยเด้อมื้อนี้เด้อ มาไว้ถ้าใช้ประโยชน์ซอยใช้สอย รดน้ำ สวนยาง ต้นกล้วยต้นอ้อยต้นผักนี่ล่ะ ขอแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าทางฟ้าดิน จงเป็นสักขีพยานว่าผู้ข้าขอน้ำรสที่แซ่บอร่อย น้ำรสจืดนะ ค่ะมื้อนี้มาในคลิปหวย ลาวพัฒนา เพิ่นกำลังทำการ เจาะเนาะค่ะ ต้นกล้วยมื้อนั้นก็สุกเต็มต้น เอ้ยพันธุ์ใดน้อนี่เนาะ พันธุ์มาแต่อุดร 2 หวี 3 หวีแค่นี้ล่ะ บ่มีเกินนี้ค่ะ คลองใส่ไก่จกปีที่แล้วก็หัว บ่สำเร็จเนาะ มันหัว ว่าแต่ว่าก็ดีต้นได้หดต้นยาง แล้วแล้วก็ต้นยางใหญ่แล้ววิทย์ ต่อแล้วเนาะค่ะเนาะ วิทย์แล้ว ค่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา งามคือกันที่ต้นยางทั้งในงามงามใบตะสะอ่อนปีกายนี่ที่รอดล่มรอด ตุยเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็ใหญ่ แต่ซื่นอกซื่นใจ ใบยางงามปีนี้ ต้นยางก็งาม ปีกายเกียบบ่รอดเฮ็ดคลองใส่ไก่ ขอน้ำมาใส่ไว้เถอะหด งามแล้ว รอดแล้ว นะเดี๋ยวไปเบิ่ง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดก่อนของเซียนฝั่งธน เข่าเนาะค่ะ เข่า82ตรงๆแล้วก็ ลุงตะวันก็เข่าตรงๆ82เนาะค่ะเนาะมันออก4182นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีม ทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ไปเบิ่งตัวเลขของแอดกาแฟดำแล้วก็วาสนาพารวยกันค่ะแล้วก็เซียนฝั่งธนเจ๊หมวย แล้วก็ลุงตะวันนะคะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ มาแล้ว มากับเสียงดัง มากับเสียงดังติดเครื่องยนต์ ค่ะ ต้นยางหน้า สวยสวย เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาแอดกาแฟดำ รูด 9 2 6 6 9 7 9 2 0 2 6 3 6 4 6ค่ะ 6 ชุด กันเบิ้ล 6 6 7 7 1 1 4 6 9 9 2 0 2 3 6ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะคะ มี แอดไลน์ให้ด้วยแอดไลน์หรือแอดเงินก็ไม่รู้ค่ะ แอดไลน์หรือแอดน้ำใจก็ไม่รู้ อันนี้คือ ฮานอยกับลาวของ วาสนาพารวย วาสนาพารวยเขา82มั้ง แม่นบ่82เสียงดังๆค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศอยู่ข้างนอก เอา สิแยกเสียงให้ สิได้บ่ เจาะ47 48 46เน้น40 740 6 48กันเบิ้ล44อ้าวฝันเจ๊แดงฝันได้44มื้อคืน ก่อนสิไปนอนโรงพยาบาลหายายกองเนาะบัดไปหายายกองฝันได้86เอ้ย894มาออกฮานอยตรงๆหมู่บ้านนี่ป๊าดว่าสิซื้อลาวว่าซั่น894อย่าลืมเด้อค่ะ มื้อนี้ก็648 44อีกเนาะ เสียดายคักว่าสิมาซื้อลาวไปออกฮานอย894ตรงๆที่ฝันได้อยู่โรงพยาบาลนะฝันว่าเลขออกแล้วนะ เสียดายคักมาออกฮานอย3ตัวตรง อันนี้คือ เจ๊หมวย เพิ่นให้รูด3 2 3 4 3 5 3เพิ่นบอกว่า วินจับคู่จับเอาเจ้เพิ่นจับบ่ถูกเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นก็รูดที่3กันนะสิเป็น31 32 34 35 39ได้ค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ วินที่3นะคะรูดที่3 3เป็นหลัก เซียนฝั่งธนงวดก่อนเพิ่นเข้าที่ 8 รูด 8 ตรงๆเลยคือ 82 ตัวแรกงวดนี้เพิ่นให้ 10 ตัวแรกค่ะ 70 90 00 50 15 19 13 17 0 กับ 1 ถ้ารูด 1 ก็สิมี ถ้ารูด 0 ก็สิมี 10 งวดก่อนเพิ่นรูด 8 ร่อง 1 นะงวดนี้รูด 0 ร่อง 1 จับคู่ให้ 10 70 90 00 50 15 19 13 17 900 500 700แบบนี้ ถ้า 00 มาเนาะ อันนี้เจ๊หมวย เจ๊หมวย นี่ค่ะ ของลุงตะวัน ของลุงตะวัน 96 72 60 93 46 06 76 92 83 52 10 โตนะคะเนาะ 90 96 60 46 06 76 72 93 92 83 52หลายตัวพอสมควรแต่ถ้าตัวเด่นก็คือสิเป็น 72 กับ 93 ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ จะมืดมืดบ่ มืดเว้ย มืด มืดหน่อย ครับ สะท้อน ฮานอยหมู่บ้านพหัสเข้าทั้ง38 39ค่ะ นี่แหมหมู่บ้านนี่แหม ออก894ตัวเจ๊แดงฝันพอดีเลยฮานอย VIP เนาะ แต่เสียดายเข้า38ของพหัส เข้า39ของพหัสเด้นี่38ก็เข้า39ก็เข้าฮานอยหมู่บ้านนี่ค่ะ เสียดายคัก เอา แคปหน้าจอเซียนฝั่งธนค่ะ แล้วก็เจ๊หมวยรูด3อันนี้รูด4นะคะ อันนี้รูด9 69ตัวเดียวกันกับ แผ่นเซียนฝั่งธนเลยค่ะ69ตัวเดียวกันเลย เซียนฝั่งธนรูดตัวใด รูด 0 เอาว่าไม่ตรงกับเซียนฝั่งธนบ่ตรงอะ สำหรับร่อนลาววัดใจออกมาค่ำค่ะ นะคะ ลงมือเฮ็ดแล้วค่ะท่านผู้ชม สูบตรงนั้นค่ะ ลงมือดูดเจาะ เจาะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะนี่ เออเนาะ เครื่องบ่คือกันกับที่มาเจาะอยู่อันนั้นเลยค่ะ ที่อยู่สวนในบ้านน่ะ เครื่องบ่คือกันเลยเนาะ แม่นบ่ เป็นแบบนี้บ่ เอา เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันมื้อแลงนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ